เดี๋ยวเรามาซัด World Cup ก่อนแล้วกันนะครับโอ้โหหน้าตาเหมือนกันเปียบเหมือนกิจกรรมเมื่อกี้เลยยืนยันการแลกเปลี่ยนไปครับจังหวะนี้มาแล้ว164เหรียญนะครับเดี๋ยวมาดูว่าคลิปนี้จะได้เท่าไหร่นะ สำหรับ โอ้ยใบแดงเลยเว้ย เอ้ยถ้วยมาว่ะหนึ่ง อ๋อนี่ถ้าเป็นการ์ดแดงมันจะเป็นถ้วยนะครับเฮ้ยดวงดีเนี่ยโอ้เอฟเฟกต์อลังการงานสร้างจริงๆเหลือ4ใบว่ะเฮ้ยโอ้โหนี่กดครั้งแรกก็มาแล้ว ไม่น่าจะยากนะเนี่ย easy ครับบอกเลยอุ้ยใบขาวอย่างนี้ icon เหรอไม่ใช่โอ้โห มาซะขาวเลยให้ตายเถอะ อ่ะกดไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ เปิดไปคุยไปแล้วกันนะเฮ้ยอ๋อนี้แบบเป็นการ์ดรวมปีนะครับแบบว่ารวมแม่งทุกปีอะไรประมาณนี้นะรับรางวัลข้างล่างด้วยพี่เอามีรับรางวัลข้างล่างด้วยนะครับเอารับสิครับแบบนี้ อ๋อมันก็จะให้รางวัลเราตรงนี้ด้วยนะคุณผู้ชมโอเค ไปลุยต่อนี่ โอ้เรามี181เหรียญแล้วนะครับตอนนี้ บะ ปีใหม่นี่ก็แจ่มเหมือนกันนะตำนาน แบบ เป็นตำนานที่ drop ลงมาตำนานเซินเจิ้นนะครับผมก็ น่าจะ เล็งแต่พวกที่แบบอยู่บาซ่านะไม่ก็ ซีดานมีตัวหนึ่งที่อยากได้คือซีดานนะครับเพราะว่า ต้องยอมรับว่ากองกลางซีดานมันน่าเล่นมากนะในฟีฟ่าออนไลน์4นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่พลาดแน่นอนพวกนักเตะบาซ่าตัวหลักๆเอ้ยแล้วก็บวก5มาดิครับจังหวะนี้บวก5อ๋อนี่คือการเปิดทีละใบนะทุกคน20ไปทีหนึ่งเฮ้ย20ไปทีหนึ่ง เป็นถ้วยรางวัลนะเป็นถ้วยรางวัลมา โอ้20ไปทีหนึ่งว่ะเอาเหลือง ไหนลีกครับลีกครับไปทัก10ลีกครับไปสักอ้าว เฮ้ยได้บวก5ด้วยว่ะเฮ้ยลีกครับก็โอเคนะ คือจังหวะแบบถ้วยมาคือแบบแจ่มดีนะ แต่อยากเห็นการ์ด icon มาเป็นไงวะ มันคงจะเป็นสีทองๆหน่อยอะผมว่านะ จะให้คิดนะ น่าจะสีทอง จัดไป10ที จัดโอ้โห ได้ถ้วยเลยจังหวะนี้ ผมขอถ้วยได้ไหม เฮ้ยขอถ้วยโอ้โหขอทีเดียวได้เลย โอ้ของจริง3ถ้วยแล้วว่ะ ที่ถ้ามานะอีก2ภายในงบ 1,500 นี่ผมว่าผมดวงดีมากเลยนะ แต่มันก็จะเกินไปนะ เดี๋ยวก็เติมเพิ่มแล้วกันเฮ้ยโอ้โหมาอีกแล้วเดี๋ยวนะ เฮ้ยยะ เหลือถ้วยเดียว โอ้รีบกดก่อนครับเดี๋ยวดวงหมดเดี๋ยวดวงหมด เหลือถ้วยเดียวว่ะ การที่เหลือถ้วยเดียวนี่ยังไง การที่เหลือถ้วยเดียวนี่ ไป โอ้ไม่มา10 ทีไม่ช่วยอุ้ยแต่ได้การ์ดบวก5นี่ ถ้าได้อีกถ้วยหนึ่งนี่จบเลยนะครับ อยากเห็นแสงสีแดงไว้เฮ้ยได้การ์ดบวก5มา1ใบเหลืออีก33เหรียญ ขอแค่ถ้วยเดียวอ่ะ อยากเปิด icon ว่ะโอ้โห ไม่มาเลย เริ่มหายไปแบบไม่ต้องหายใจว่ะ ลีครับไปหนึ่งที หลีก10 เหรียญว่ะ ไป จะหมดแล้วนี่เอ้ยผมว่าไม่มาว่ะ refresh ไปทีหนึ่ง มันต้องได้หรือวะใบสุดท้าย ใบสุดท้ายมันไม่โผล่เลยเว้ยโอ้ยโอ้ icon ก็ไม่เห็นวี่แววครับ และใบสุดท้าย <laughs> หมดเติด ลองดูครับ47เหรียญทำไมได้น้อยจัง ถ้าหมดนี้ก็ถ้าไม่ได้ก็ไม่เอาแล้วนะ ล่าถ้วยใบสุดท้าย4ถ้วยตั้งแต่ 1,500 จน 3,000 แล้วยังไม่โผล่จริงเหรอ เพื่อเมสซี่ TY บวก5ว่ะ กิจกรรมถึงวันที่8 เมษายนนะกิจกรรมนี้ครับ เมสซี่เมสซี่ ต้องมาเดี๋ยวแล้วว่าถ้วยเฮ้ย สตูมไปครับจังหวะนี้โอ้ไม่มา ไม่มาเลยเดี๋ยวก็ได้การบวก5อยู่2เหรียญสุดท้ายเอา3เหรียญ3เหรียญนะ ก็ยังไม่มาอีกโอ้ สงสัยต้องไปพึ่งของฟรีแล้วนะฮะเหลือกี่วันนะ ตอนนี้27ถึง8โอ้27ถึง8ครับนี่ไงระดับความยาก1 2 3 4 5แล้วก็เราเลือกเอานะผมเลือกเอา icon ไง5ดาวมันก็เลยเนี่ยต้องใช้ถ้วยที่5นะครับเรามาเปิดแก๊สกันดีกว่าแล้วตอนนี้เรามีอยู่99 ล้าน200ดวงดีๆหน่อยก็500ว่ะเฮ้ย โอ้ให้มานิดเดียวเองฮะ125M 200 2,700แค่เงินนะ 2,700 ล้านนะฮะอันนี้น่าจะเป็นพวกการ์ดรวมนะการ์ดรวมวิ่งมาอองลีหน่อยเว้ย เบลอตินะครับ เยี่ยม เปิดได้อองลีตอนนี้คือ ดวงดีมากเลยถ้าเปิดได้นะ วิ่งมาโอ้ผู้รักษาประตู แฮนดานโนวิช กลิ่นไม่ค่อยดีเลย ไปนี่ดิ บวก3อองลีไปโอ้โห ลุ้นอองลีออก <laughs> มันดูมีราคาไงอองลีตอนนี้ บวก1หรือบวก5ไป อ๋อ เฮีย อ๋อบวก1อีกแล้วมั้งเนี่ยบวก2ไป90บวก1หรือบวก5ปีนี้มาแน่มาแน่ฮอลแลนด์ เฮ้ย55ล้านเนี่ยแหมพูด <laughs> เสียงตื่นเต้นเหมือนแพงผิดหวังจัดๆนี่ไงลาสันบวก3ด้วยนะ คันนาวโลบวก5ไป บวก4อย่าให้กันเลยนะบวก4ใครแล้วเนี่ยอังกฤษ แล้วก็เป็นบวก5จังหวะนี้50ล้านตรงนี้90บวกอองลีไปบวก5เฮ้ยกองเต้ไม่ใช่ผิวสีอย่างนี้ ถ้าเป็นบวก5นี่น่าใช้อยู่นะ ป๊อกบาไปไม่ใช่เหรอเบอร์2อาเมียนนะเสียงเครงสัสๆจังหวะนี้ GR มารัวๆ ปีฮอตมาบ้างจังหวะนี้เบอร์ไม่คุ้นเลยว่ะ กองกลาง ลูดี้133 <laughs> ลุ้นยากจังอะเติมเป็นพัน วิ่งมาสเตอร์ลิงปีอะไรน่ะ19อยู่ เฮ้ย 3,000 ล้าน สเตอร์ลิงว่ะ ปีนี้แม่ค่าพลังน่าจะอัพได้อยู่นะถ้าเข้ารอบอ่ะ พอได้ชื่นใจ พอได้ชื่นใจหน่อยแล้วโห GR จบเลยเฮ้ยแกเล็ตเบลเหรอ 200M ว่ะโอ้ เซ็งจัด สุดท้ายปีฮอตปีฮอตปีฮอตอังกฤษอังกฤษเจอลาดเจอลาดเจอไม่ใช่ว่ะเฮ้ยโอ้โหดิงวอเตอร์จบเลยมีสเตอร์ลิงคนเดียวครับที่มาช่วยชีวิตเราไว้นอกนั้นนี่เสงเข่งจัดๆนี่โรนัลโด74ล้าน เรามาขึ้นเมสซี่ดีกว่านะครับ หลังจากที่แกรี่ลีนิเกอร์เมื่อวานเราไม่ค่อยจะปลื้มเท่าไหร่นะ สานฝันเมสซี่สู่บวก4ปีนี้ ต้องมาแล้ว ล่ะนะ ไม่ต้องชนมาก แต่ติด <laughs> ไอ อะไรวะเมื่อวานเพิ่งซื้อมา4 ถึง 5,000 ล้านเมสซี่แต่อีกแล้ว กูไม่จ่ายก็ได้ ไป เฮ้ยโอ้โหรับกันเต็มนี่กูขายให้เลยมึงไป จบ ไม่ต้องใช้ ขาย โมโหโมโห เส้นทางสู่บาซ่าเดี๋ยวผมคิดทีมต่อไปก่อนตอนนี้เมสซี่ไม่อยากอยู่กับผมผมทำใจไม่ได้ ผมทำใจไม่ได้โอเคนะฮะสำหรับกิจกรรมนี้ก็คุ้มไม่คุ้มยังไงก็ใช้วิจารณญาณและเม็ดเงินของท่านในการลงทุนแล้วกันอย่าลืมว่าทุกการลงทุนมีความเสี่ยงนะอย่างผมนี่โอ้โห ตอนแรกจะจบที่ 1,500นะไม่จบนะครับแล้วก็ไม่ได้คอนมาเปิดด้วยแถมมาตีเมสซี่แตกอีกนะครับโคตรซวยแต่ว่าผมจะไม่ยอมแพ้หรอกนะก็เดี๋ยวรอดูว่าผมจะได้เมสซี่ มาครอบครองเมื่อไหร่นะครับสำหรับบวก5นะครับแต่ตอนนี้เดี๋ยวขอขายเอาตังค์ไปหาเมสซี่ปีใหม่เล่นก่อนพลางๆนะครับมาสำหรับมาเซโลบวก8นะนี่ก็เรียกได้ว่าเป็นตีบวกท้ายคลิปแล้วกันนะครับกับทางบ้านที่อยากจะแตกกับผมนะ และจังหวะนี้ มาเซโลพยักหน้าตอบรับและกดไปเลยครับจังหวะนี้พยักหน้าตอบรับแบบนี้ยังไงโอ้โห <laughs> ไปขึ้นมาใหม่แล้วกันนะครับผมนี่คู่ได้บวก4ชีวิตยังมีพวกนี้เสมอนะมาเซโลบอกพยักหน้าแบบ <laughs> ไปขึ้นมาใหม่นะไอ้สัตว์เอาหน่อยเว้ย มา ตัวที่2ครับบาสยี่กองแช่งบอกแตกแน่ๆถ้าตีบวก8ติดเดี๋ยวให้1,000 ดาว กดไปเลยจังหวะนี้ต้องมาแล้ว1,000 ดาว 1,000 ดาว โอ้โห <laughs> ซึมซึมซึมเลย มาครับกับ ID นี้ แมดดิสันบวก8ถ้าติด 8,000 ล้าน ไม่รีรอกดไป ผมบอกเลยว่าถึงแม้ว่าจะแตกมาเยอะนะครับ แต่คิดว่าถ้าตีเรื่อยๆเนี่ยยังไงก็ต้องมีคนติดบ้างแหละนะ และ น่าจะเป็นคนนี้แหละไปบวก8แมดดิสันมาโอ้โห ไม่ทันได้ตั้งหลักเลย ขอให้โชคดีว่ะ กับตัวนี้ว่ะ มา ขอชนสัก8 ที 2 3เอ้ยกี่ทีแล้ววะ4 4ป่ะ5 6 7เอาละครับจังหวะนี้ ต้องมาแล้วล่ะโทนี่โครสบวก8โอ้โห มาแล้ว สูตร8 ที นี่คือของจริงน้องๆโอ้โห ดีใจแทนเจ้าของไอดีด้วยนะครับแม่ มือมันทองต่อตัวนี้ได้ยังไงล่ะเนี่ยของจริงว่ะตบมือเลย สุดยอดโอเคก็จบไป เท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ดีกว่านะครับติดแล้วนะเจอกันใหม่คลิปหน้า <laughs> ไม่เจ็บไม่จนสวดมนต์ก่อนนอนโชคดีมีใจโชคใจมีวัวสวัสดีบาย